안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องของ CHIQUITA จาก BABYMONSTER กันนะครับ เพราะว่าในวันนี้ BABYMONSTER เนี่ยเขาส่งตัวแทน 3 สาวมา เพื่อที่จะมาโชว์ทักษะทางด้านการเต้นแบบคิโยมินะครับมีความแบบ kawaii girl นั่นก็คือ RUKA HARAM แล้วก็ CHIQUITA นั่นเองนะครับซึ่ง CHIQUITA เนี่ยก็มาเต้นเพลงไอดอลนั่นเอง เพลงดังจากญี่ปุ่นนะครับร่วมกันกับพี่ๆ เป็น challenge ในลงใน TikTok แล้วก็ใน IG ด้วย ซึ่งเมื่อมาเต้นแล้วเนี่ยแฟนๆ เห็นปุ๊บก็คือน่ารักเต็มไปหมดเลย มีแต่ความสดใสร่าเริงนะครับ CHIQUITA กับรอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นครั้งไหนก็รู้สึกว่าฮ่าวันนี้คือเป็นวันดีๆ แล้ว CHIQUITA กับรอยยิ้มที่ made my day ให้กับเรามัมมี่ทุกคน วันนี้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะครับ CHIQUITA เนี่ยก็เต้นไปยิ้มไปร่าเริงมากแล้วก็ทำท่าน่ารักเป็นอีกหนึ่งแบบที่แบบไม่เคยเห็น CHIQUITA เต้นแบบนี้มาก่อนเลยตั้งแต่เปิดตัวมาเป็น member ของ BABYMONSTER ซึ่งถ้าหากใครเนี่ยได้ดูแล้วนะครับน่าจะเห็นว่า CHIQUITA เขาน่ารักแค่ไหน สดใสแค่ไหน และที่สำคัญเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางก็เด่นมากด้วย ยิ้มปุ๊บเนี่ยไม่สามารถที่จะละสายตาไปไหนได้จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นท่าเต้นที่แบบน่ารักน่ารัก แต่ CHIQUITA เนี่ยก็เป๊ะเหลือเกิน ลายเต้นสวยมาก รู้เลยนะครับว่าถ้าหาก BABYMONSTER เนี่ยต้องได้คอนเซปต์ที่มีความแบบใสๆน่ารักน่ารักคิคุคิคุหน่อย CHIQUITA ก็ยังเอาอยู่นะครับไม่ใช่เพราะว่า CHIQUITA เนี่ยยังคงเป็นเด็ก แต่ว่า CHIQUITA นั้นมีความร่าเริงในแบบของตัวเอง พอมาเจอกับเพลงที่มันน่ารักน่ารักเข้ากับท่าเต้นที่น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ยน่ามองไปหมดเลยนะครับดูเป็นธรรมชาติมากๆ เป็นคลิปที่ปล่อยมาวันอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยทำให้มัมมี่ทุกคนเหล่าแฟนคลับทุกคนเก็บพลังความสดใสของ CHIQUITA เต็มที่เพื่อพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นั่นเองนะครับเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้แต่ที่แน่ๆวันนี้เนี่ยทำให้ทุกคนอมยิ้มไปพร้อมๆ กับรอยยิ้มสดใสของ CHIQUITA ในการเต้นทั้ง TikTok แล้วก็ใน IG แน่นอนใครที่ได้ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่านะครับกับการเต้นสไตล์น่ารักน่ารักของ CHIQUITA ถ้าหากว่า BABYMONSTER เนี่ยเขาจะพลิกคอนเซปต์จากฮิปฮอปดุดันมาเป็นคิคุน่ารักแบบนี้ทุกคนคิดว่า CHIQUITA เอาอยู่กันไหมนะครับก็มาคอมเมนต์เมาส์มอยกันได้เลยนะครับหรือถ้าใครเนี่ยที่ได้เห็นลายเต้นของ CHIQUITA ใน challenge นี้แล้วนะครับชอบกันหรือเปล่าให้การเต้นคิกุของ CHIQUITA กี่คะแนนการเต็ม 10 นะครับมาคอมเมนต์กันได้เลยสำหรับในคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตมาชวนทุกคนพูดถึงน้อง CHIQUITA มักเน่แห่ง BABYMONSTER กันและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ